เป็นหัวข้อหัวข้อหนึ่งของโครงการนี้นะครับ ถ้าท่านสนใจ เกี่ยวกับการปฐมพยาบาลทางยุทธวิธีของข้าราชการ
ในเรื่องของการ safety breach นะครับโดยวิธีการอ่าน นะครับ เมื่อผมหรือผมผมเชิญใครมาอ่านแทน ท่านลองตั้งใจหลับตาฟัง
ไปในทิศทางที่ไม่ต้องการจะทำการยิง สองจุดสี่ สังเกตเบื้องหน้าและเบื้องหลังเป้าหมาย สองจุดห้า ระบุเป้าหมายให้ชัดเจนก่อนทำการยิง สองจุดหก ให้ทำการเซฟปืนทุกครั้งเมื่อไม่ได้เล็งยิง สองจุดเจ็ด ห้ามใช้ปืน และเข้าแนวยิงภายใน แปด ชั่วโมง หลังจากที่ได้ดื่มแอลกอฮอล์ สองจุดแปด เมื่อไม่ได้ใช้ปืน นิ้วต้องอยู่นอกโกร่งไกปืนเสมอ สองจุดเก้า รักษาแนวยิงเสมอ
แล้วก็ดูให้ดี เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมไปยังไงก็กลับอย่างนั้นให้ตรง นะครับให้ตรงแล้วนะครับ ในตัวของ ซี แซด มันจะมีสองขีดอยู่ที่ อยู่ที่สไลด์หนึ่งขีด และอยู่ที่ตัวโครงปืนหนึ่งขีดเห็นไหมครับ นะมันจะมีสองขีดอยู่ตรงนี้ เยื้องๆกันอยู่ วิธีการคือทำแบบตัวปืนของตัว กล็อกก็คือดึงออกมาให้มันตรงกัน แค่นี้ให้ตรงกันเสร็จแล้วพลิกมือ ครับ พลิกมือโดยการเอา พอตรงกันแล้ว นะครับ ก็เอา สันของตรงนี้กดเข้าไปที่ส่วนนี้ นะ ไม่ไม่ไม่แกลอดออกมาครับ แล้วก็ดึงลำกล้องออกมา แค่นี้ หยุดเวลา โอเคไหม ใครที่ไม่มี ซี แซด ก็ก็ว่าเขาด้วยปืนตัวเองนะครับ
ของตัวเองเลยครับ พร้อมไหมครับ พร้อมแล้วเริ่ม เก้าพร้อมแล้วเริ่ม ปล่อยเลยปล่อยเลยค่อยเก็บ เออ โอ้โหห้าวิ พร้อมแล้วเริ่ม
การเปลี่ยนมุมการลดปืนการ ชี้ปืนเพราะฉะนั้นกระบวนการต่างๆขอให้ทุกคนระลึกเสมอว่าปืนทุกกระบอกมีกระสุนบรรจุอยู่ อย่าหันอย่าหมุนอย่าเหวี่ยงไปในทิศทางที่มันไม่ควรจะไป ทุกคนทราบ มันเป็นข้อ แนวยิง
อ่านั่นครับ
หนึ่งนัดในซองกระสุน
แล้วก็ ผมก็เลยบอกว่าโอเคงั้นทำกระบวนการนี้ให้ครบโดยเพราะการเล็งตาม
หยิบกระสุนขึ้นมาหนึ่งนัดครับแล้วทำการมองสู่กลางแล้ว
นะครับลั่นไกต้องนิ่มนวลจริงๆให้เซอร์ไพรส์จริงๆให้แบบค่อยๆลากไปจริงแล้วปึ้งไงครับอ่า เสร็จแล้วเล็งตามเล็งไงผมบอกพอลั่นไกไปแล้วปึ้งเนี่ย
หนึ่งซองกระสุนบรรจุครับชักปืนออกมาครับ
ที่เรากระชับด้วยมือไม่ถนัดเนี่ย
ให้ดังคลิกครับตรงหน้าบรรจุตรงหน้าครับมองกล้องที่สามการตรวจอาวุธ
ศูนย์ยังคงเดิมไหม นะครับตอนนี้ภาพของเขาก็คือข้อมือถนัดครับจับเก่งสุดฤทธิ์สุดเดช
แล้วทำการพลิกมือสู่ขั้นตอนที่สี่ครับทั้งหมดโหลด
จับเก่งสุดฤทธิ์สุดเดชผมบอกว่าลองเปลี่ยนดูนะ
จัดท่าทางนิ้วอย่าเข้ากดใจครับจัดท่าทางให้ดี
เปลี่ยนตามทฤษฎีก่อนก็คือเอามือถนัดเนี่ยถอดปืนไว้เฉย
ตั้งแต่ท่า พอตึงแล้วมันจะตึงอยู่อย่างนั้นถ้าท่านหย่อนนะครับหย่อนมากหย่อนน้อยงอมากงอน้อยเดี๋ยวมันจะเป็นกระบวนการในการเป็นจุดทำให้ท่านมองว่าเอ้ยมันหย่อนมากไปหรือเปล่ามันตึงมากไปหรือไอ้มันหย่อนมากไปหรือเปล่าทำให้การจับปืนการมองศูนย์การลั่นไกนั้นมันไม่ดีเพราะฉะนั้นในชั้นนี้ผมอยากให้ท่านตึงแบบนี้ มองผ่านมือไปครับมองผ่านมือไปข้างหน้ามองไปเลยเห็นไหมครับมันจะเป็นจุดกึ่งกลางพอดีแล้วแขนของท่านนั้นจะอยู่ตึงพอดี โดยที่ไม่มีอะไรไปไกลกว่านี้แล้วนะครับสรีระร่างกายของเรานั้นมันถูกล็อกด้วยความตึง เพราะนั้นเมื่อท่านจับปืนอยู่ตรงกลางนะครับมุมซ้ายมุมขวาแขนซ้ายแขนขวามันจะมีไม่มีข้างใดข้างหนึ่งนั้นทำให้เกิดการ ทำให้ภาพของการจับปืนนั้นมันเปลี่ยนสภาพในการมองไป นะครับนะครับมันจะลำบากมันจะไม่ถนัดนะครับมันไม่สุดแขนมันไม่ถนัดมันด้วยเหตุผลอะไรลองลองทำดูได้ นะครับเพราะนั้นนี่คือการเรื่องของการ การสร้างพื้นที่และก็การใช้วิธีการในการกำหนดท่าทางการลดเป้าหมาย ขอให้ลดแบบนี้เพื่อมองความปลอดภัยแล้วก็เพื่อทำการยิงให้ได้ นะครับโอเคไหมครับ อาจจะมองว่าเป็นการก้าวปกติที่มันน้อยไปเพราะเมื่อเราลดลงมาแล้วนั่นหมายความว่าพื้นฐานฐานของเราเนี่ยจะต้องสามารถทำการยิงได้ นะครับก็ให้มันกว้างขึ้นสักนิดนึงนะครับแล้วปักลงไปนะพร้อมกับทำการชักปืนออกมาแล้วทำการยิงได้ เห็นไหมครับให้ฐานมันกว้างหน่อย
เหยียบเต็มฝ่าเท้าก็ได้ นะครับ เอียงตัวนะครับเอียงตัวออกมาโน้มตัวออกมาไม่หงายหลังเอ็นนะครับเดี๋ยวจะเสียหลักล้มได้ เอียงออกมา เห็นเป้าหมายหนึ่งนัดปั้ง รีบกลับเข้าที่กำบัง บางคนอาจจะลักไก่เอาปืนมาทาบไว้เอาอ่าไฟฉายหรือ เอาดอทมาทาบก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับเดี๋ยวไวนิลตรงเนี้ยมันจะเข้าตัวปืนแล้วก็เสียหายได้นะครับ ครับ ขึ้นไปนิ้วอย่าเข้าตรงไกล มาถึงนะครับ เป้าทางขวามือนะครับเป้าอ่าแบ็คสีเหลืองนะครับ ยิงในพื้นที่ขวดหนึ่ง สอง นะครับ ต่อไปจัดท่าทาง พื้นที่ขวดหนึ่ง สอง นะครับ ต่อไปเป็นท่านั่งยองๆนะครับ ตรงนี้จะเมื่อย ต้นขากับก้นนิดนึงนะครับ ระวังแนวปืนนะครับ ยิงที่หัวโตๆนะครับครั้งละหนึ่งนัด หนึ่ง สองนะครับ ตรงนี้ก็จะครบหกนัดรวมเป็นสิบนัดนะครับสิบนัด ลุกขึ้นเก็บปืนให้เรียบร้อย เก็บปืนใส่ซองแล้วก็จะทำการตรวจเป้านะครับตรวจเป้า
จุ โหลด พร้อม พร้อมเริ่มครับ หลบเข้ามาก่อนครับ เปลี่ยนมือ หลบเข้ามา ช้าครับออกออกมาอีกออกมาอีก
ขนาดไม่ยิงมือซ้าย
สไลด์ลงครับผมรีโหลด
ขนาดผู้กำกับบอกว่าไม่ยิงมือซ้าย
ระวังนิ้วรักษาแนวปืนจะเก็บปืนใส่ซองแล้วจะถือครับดีไป เปลี่ยนมือครับ จับท่าทางให้พร้อมก่อนครับค่อยค่อยพอก นิ้วระวังนิ้วขวานิ้วขวามาฝั่งนี้นิ้วโป้งขวามาฝั่งนี้โอเค โอ้โห เออยืน ไปครับเก็บปืนหน้าสาม เริ่มครับ เข้ามาสวยงาม กลับเข้ามาครับกลับเข้ามาเราไปใหม่ สวย กลับเข้ามากันครับกลับเข้ามา หมายเลขสี่เตรียมตัวนะ ตบลงไปขึ้นมาใหม่ครับ ถ้าถ้าไม่ไหวหลบลงไปก่อนครับค่อยขึ้นมาใหม่เอาใหม่ครับ ยืดยืดเลยครับเก็บปืนได้ยืด ฮันติ้งครับ อืม ยื่น ขึ้นไม่เกี่ยว
ไม่เปลี่ยนเป็นเพียงฟันก่อน
ก็มามาใช้ที่นี่
สองศูนย์ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเราต้องปิดได้
นี่นะ
ที่จะสามศูนย์แปดเลย ถ้าสามศูนย์แปดมายิงอัด ทะลุหมด
ทะลุทะลุ ห้าจุดห้าหกก็ทะลุถ้าเหล็กถ้าเหล็กตลาดนะแต่ว่าถ้าเหล็กเกาะไม่รู้ อะไร เราไม่รีบไม่น่ารีบเดินมา ครับผม
เปลี่ยนมือ สองห้า ห้าสิบ เขาแข่งแฮนด์กันนี่สนามหนึ่ง แบ็คแฮนด์กัน
นั่งเลยได้ไหม
พร้อม
เริ่ม จัดท่าทางจัดศูนย์เดินการช้าๆครับ สวยเข้ามา ไป เปลี่ยนมือครับ ไปพร้อมแล้วออกครับ
สไลด์ล็อก
ครับเปลี่ยนซองกระสุนครับ รักษาแนวปืนระวังนิ้วครับ เปลี่ยนซองกระสุน ปล่อยสไลด์ครับเก็บปืนใส่ซองระวังนิ้วครับ แขนทิ้งครับ พร้อมแล้วชักปืนเลย ช้าๆไปจัดศูนย์ให้ดีๆครับแล้วค่อยลั่นไกดีเปลี่ยนมือครับ สวยงาม ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีกโอเค ยืน
สไลด์ล็อก
ครับผมเคลียร์ปืนเริ่มครับ ตบเข้าไป สวย เปลี่ยนมือครับ จัดเข้าทางให้เรียบร้อยพร้อมแล้วออก
อะไรหรอก
ครับผม reload เลย
ถ้าผมเปลี่ยน magazine ที่นู่นได้ไหมครับ
ได้ครับเก็บก็เก็บเป็นใส่ซองแล้วเคลื่อนที่ครับ เลี้ยงลูก ฮันชิ่งครับ ไม่ไหวย่อลองใหม่แล้วขึ้นครับ หลบลงไปหลบเข้าไป ค่อยๆโผล่พ้นได้ประมาณนึงก็เอาเลย ไว้ยืด ไหนช่างมันแต่ศูนย์มันจะต้องเป็นประมาณนี้ โอเคนะ เราอย่าไปตั้งใจมันลั่น มาอยู่ลองดูมา ถ้ามันได้เสมอ ฉะนั้นแล้ว เมื่อเราไม่นิ่งเวลาเราเล็งปุ๊บมันจะขยับอยู่อย่างนี้ จังหวะเนี่ยครับ เราเล็งไปที่ดำเราค่อยๆนิ่งๆนะครับ ครับ ห้ามให้หล่น เดินไกลนิ่งๆจัดศูนย์เลี้ยงศูนย์ไว้ครับ นิ้วนอกของไกลดี เมื่อมันลั่นแล้วปั้งตาเราก็ยังมองศูนย์อยู่มือเรายังนิ่งอยู่อย่าเพิ่งรีบมองเป้าเซตไกล ศูนย์เดินไกลจัดศูนย์ตามองศูนย์ ครับผมตามองศูนย์ผมเอาเหรียญบาทวางนะครับ รถปืนลง ไปได้กินแล้ว ดึงสไลด์ล็อกอีกนัดก็ เกียร์ปืน ปล่อย ใช่ตึง พอตึงปุ๊บค่อยเริ่มออกแรงแล้วเลี้ยงศูนย์ตาย ตึง จัดศูนย์ไว้ศูนย์ให้พอดี
ไปทำให้ดีๆเอสเอสไม่สวย อืม
หมดแล้วมั้ง
ฮะ
ผมก็อาทิตย์หน้าผม ผมจะไปเตรียมคอร์สเรื่องเข้าอาคาร
อ๋อ
ผมผมหยุดไปสองสัปดาห์ผมก็จะแอบกลับบ้านเลยนะ
เออ เอสอยู่นี่ว่ะ
ใช่
น่าตกงานนี่
ดูคลิปแล้วอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ